ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับเท่าที่ผมตั้งลูกเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่า จุดน้ำเงินนะฮะเราย้อนกลับไปในการแบ่งเหลี่ยมพื้นฐาน7เหลี่ยมนะครับ จากขาวไปหาน้ำเงินนะครับลูกนี้ครับจะไปเหลี่ยม3/4วิธีการฝึกซ้อมนี้เราจะซ้อมทั้งเหลี่ยมตบด้วยนะครับแล้วก็ทิศทางขาวด้วยนะครับจะสังเกตว่าเราจดขาวไว้เนี่ยจุด A เนี่ยหลังจากขาวกระทบน้ำเงินแล้วน้ำเงินลงหลุมเนี่ยขาวกระทบน้ำเงินแล้วขาววิ่งไปทางไหนนะครับจุด A วิ่งไปทางนู้นยิ่งจดต่ำเท่าไหร่จุด C B B B 6มาขาวเนี่ยทิศทางจะวิ่งกว้างไปเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเชิญชมการสาธิตครับเริ่มที่จุด A ก่อนครับ จุดต่อไปเป็นจุด C ครับให้สังเกตทางขาวนะครับ ขาวนั้นหลังจากกระทบเงินแล้วจะกว้างกว่าจุด A นะครับ ผมจะมาสรุปอีกครั้งนะครับ เหลี่ยมที่ตั้งขาวตรงนี้นะฮะเรียกว่าเหลี่ยม3/4นะครับเราใช้จุด A หลังจากขาวกระทบน้ำเงินแล้วน้ำเงินลงหลุมแล้วนะครับขาวจะวิ่งไปทิศทางนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ พอใช้จุด C นะครับทางขาวจะกว้างมากกว่าจุด A หลังจากขาวกระทบน้ำเงินแล้ว ขาวก็จะวิ่งไปลักษณะนี้ครับจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ พอมาจุด B ก็จะกว้างกว่าจุด C นะฮะอย่างที่เห็นนะครับที่ผมตั้งแดงไว้พอจุด BB ก็จะกว้างมาตรงนี้นะครับ ส่วน6นาฬิกานั้นหลังจากกระทบ น้ำเงินแล้วขาวก็จะม้วนมาตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับ เหลี่ยมอื่นๆนั้นท่านผู้ฝึกไปสามารถฝึกเองได้ครับแล้วก็ใช้จุดต่างๆนะครับ5จุดด้วยกันนะครับลองซ้อมดูครับ กับ เท่าที่เห็นนะครับในขณะนี้ที่ผมเซตลูกหรือตั้งลูกไว้เนี่ยฮะก็เป็นหนึ่งในรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับซึ่งวิธีการซ้อมนั้นให้ตบแดงกินดำนะครับหลุมไหนก็ได้แต่เฉพาะดำอย่างเดียวนะครับลูกสีครับแดงดำแดงดำครับเชิญชมครับ ลูกสักครู่คุณเช็คใช้จุด B ไซส์นะครับ ลูกแดงต่อไปนั้นลูกนี้ ใช้ BB ก็ได้ครับอาจจะใช้ไซส์ซ้ายนิดหนึ่งนะครับลูกนี้ ครับทำได้ดีครับ จะสังเกตว่าตำแหน่งจากแดงกินดำแล้วจะแทงเหนือขึ้นมาเรื่อยๆครับลูกนี้ก็ใช้จุด BB ครับ ลูกนี้เช่นเคยครับอาจจะใช้จุด B ครับและซ้ายหรือว่า B8 นั่นเองครับ ลอง จำภาพครับมองภาพที่มอนิเตอร์นะครับจุด B8 อยู่ตรงไหนนะครับ ทำได้ดีครับตรงนี้เหลี่ยมนั้นค่อนข้างตรงครับต้องใช้6นาฬิกาครับ เพื่อบังคับขาวถอยหลังกลับมาครับ
Blame it on the baseline. Blame it on the
ครับเหลี่ยมนี้เกือบจะเป็นเหลี่ยมเต็มใบครับต้องใช้6นาฬิกาครับเพื่อถอยหลังกลับมากินดำ
Blame it on the baseline. Blame it on the baseline.
จุดดำครับใช้จุดอะไรก็ได้ครับ ลองเช็คอาจจะเลือกใช้จุด BB ก็ได้ครับผม
Blame it on the baseline, baby.
ถือว่าทำได้ดีครับ ลองไปฝึกดูนะครับถ้าเราสามารถคล่องแล้วนะครับตบสีแดงสีดำได้นะครับเราอยากจะ คิดว่าอยากทดลองตัวเองว่าเราทักษะเราสูงขึ้นหรือไม่ก็เพิ่มจำนวนแดงขึ้นไปนะครับจาก4ก็เป็น6เป็น8เป็น10ลูกขึ้นไปลองซ้อมดูนะครับ